สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องเสวนากาบอลกับทัศนะเทระบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์บอลเต็ง2คู่คัดเน้นๆนะฮะ ประจำครับค่ำคืนวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับทุกท่านก็เหมือนเดิมเช่นเดิมครับตะเข่งบอลจะหยิบยกทัศนะมาฝากกันเป็นวันละ2คู่4ทีมในค่ำคืนนี้อีกเช่นเดิมนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ตะเข่งบอลฝากผลงานไว้เป็นทัศนะ2คู่4ทีมนะครับเป็นการเจอกันของคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับเจอกับทางด้านเอสโรมาหมาป่าแห่งกรุงโรมนะครับก็เป็นการเจอกันโดยที่ว่าเป็น2ทีมที่มีผลงานน่าเสือนะครับโดยเฉพาะกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรเลยนะครับจากการที่จะเจอกัน ในเลกที่2นะครับกับในศึกบอลถ้วยนะครับเมื่อวานนี้ให้อยู่หน้าบอลอยู่สกอร์สูงนะครับยกไปสำหรับคู่แรกนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการเจอกันของคู่ระหว่างอตาลันตาเจอกันโอลิมปิกมาร์เซยครับเมื่อวานนี้ให้อยู่หน้าบอลต่อไปนะครับอยู่หน้าบอลอยู่สกอร์สูงคู่นี้แตกเต็มนะครับ ก็เท่ากับว่ามีกำไร1คู่เนาะสำหรับทัศนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับวันนี้หยิบยกมาฝากกันนะครับก็จะเป็นคู่หลักทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ว่าคู่หลักของเราในค่ำคืนนี้คู่แรกตะเข็นบอลมองไปเป็นการเจอกันนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นการเจอกันของคู่ระหว่างเอาส์บวกนะฮะวันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฝั่งทางด้านสตุตการ์ดนะครับแน่นอนครับว่ากับณเวลานี้ช่วงโมงนี้ของทั้งสองทีมโดยเฉพาะกับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนครับกับทางด้านสตุตการ์ดนะครับผลงานน่าเสือกำลังมาดีเลยนะครับกับในช่วงท้ายเกมนะครับไม่ใช่ท้ายเกมเลยท้าย low season นะฮะตอนนี้สตุตการ์ดเป็นทีมรั้งอันดับที่3นะกำลังชิงรองแชมป์อยู่นะครับถามว่ามีโอกาสไหมก็มองว่ามีโอกาสก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจะไปเจอกับเสือใต้อย่างบาเยิร์นก็ปราบบาเยิร์นมาได้ด้วยนะครับวันนี้เจอกันเลยราคาเปิดมาค่อนข้างน่าสนใจเลยครับให้กับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกไหลครึ่งควบนะฮะราคาน้ำก็ถือว่าไม่ได้สูงมากกับกำแพงที่เปิดมานะครับคู่ที่2ครับเป็นการเจอกันของคู่ระหว่างโฟซิโนเน่นะครับ วันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฝั่งทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับอย่างที่รู้กันดีครับว่าจากตารางคะแนนณเวลานี้ตอนนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นการการันตีเป็นแชมป์ไปละนะครับแต่ผลงานน่าเสือก็ยังไม่หยุดนะ ฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับก็ทำฟอร์มหน้าเสือค่อนข้างดีแบบต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะกับผลงานล่าสุดที่ลงท้าแข้งมานะครับกับเฉพาะ ในช่วง5เกมหลังสุดนะฮะ มีพลาดท่านะครับให้กับทางด้านซอฟโซโลไป1เกมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นชนะ3เกม4เกมติดต่อกันนะครับมีจบเจ้ากายาลีกับนาโปลีแค่นั้นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นชนะ เอโปลีชนะอูดิเนเซ่ชนะกายาลีมานะครับ มีในนัดล่าสุดเท่านั้นเองนะครับที่มาสะดุดนะครับวันนี้จะเจอกับทางด้านโฟซิโนเน่นะครับแน่นอนว่าความเป็นต่อเป็นรองของคู่บอลคู่นี้อินเตอร์มิลานเป็นต่อมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโฟซิโนเน่กำลังต้องการ3แต้มนะฮะเพื่อหนีจากโซนแดงหรือโซนตกชั้นด้วยนะฮะถามว่าวันนี้อินเตอร์มิลานลงท้าแข้งนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาในค่ำคืนนี้มีโอกาสที่อินเตอร์มิลานจะก้าวผ่านได้หรือไม่เพราะเรทราคาเปิดมาตรงเป้งเลยคือบอลต่อ1เม็ดเลยนะครับแล้วเลือกที่จะจ่ายราคาน้ำเนี่ยนะครับจ่ายเป็นราคาน้ำ 0.8 ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคู่แรกในค่ำคืนนี้อัลสบวกนะฮะเจอกับสตุตการ์ดนะครับก็อย่างที่รู้กันดีว่าตอนนี้สตุตการ์ดเป็นทีมรั้งอันดับที่3นะฮะกำลังต้องการชิงอันดับที่2ครับหรือพูดง่ายว่ากำลังชิงรองแชมป์อยู่ นะครับมองจากตารางคะแนนก็ถือว่าค่อนข้างมีโอกาสอยู่แล้วนะครับประกอบกับมีคะแนนไล่ต้อน นะครับ กันมาติดๆเลยนะครับด้วยเรทราคาวันนี้เปิดมาต่อที่ราคาครึ่งลูกไหลครึ่งควบนะครับราคาน้ำจ่าย-5นะครับให้กับฝั่งทางด้านสตุตการ์ดนะครับถามว่าคู่นี้ราคาเปิดต่อครึ่งลูกไหลครึ่งควบเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรทราคาไหลบอลต่ออยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าราคาจ่ายเนี่ยเลือกที่จะจ่าย-5คืออะไรครับเลือกที่จะจ่ายราคา-5คือแทงร้อยได้ร้อยนะครับในเรื่องของราคา-5นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่เพราะว่าเรทราคาพวกนี้โตไม่ค่อยอยากจะจ่ายให้นะครับโอกาสที่ จะออกสถิติเนี่ยนะครับก็น้อยไปหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับคู่นี้นะครับในเรื่องของความเป็นต่อเป็นรองแรงจูงใจตอนนี้ก็ถือว่าสตุตการ์ดค่อนข้างเยอะนะประกอบกับเขามีทีเด็ดทีขาดในเรื่องของชุดตัวผู้เล่นที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อุนตาฟนะครับที่เป็นตัวจบสกอร์ให้กับทีมนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่มั่นใจด้วยนะฮะสำหรับของฝั่งทางด้านสตุตการ์ดเองนะครับฟอร์มภาพรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของ head to head โมเมนตัมดีกว่าชัดเจนนะครับรู้ทางบอลกันเป็นอย่างดีในรอบ10เกมหลังสุดที่เจอกันมานอกบ้านในบ้านคล้ายๆกันเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วสำหรับคู่นี้นะครับ ผลงานความต่อเนื่อง4เกมหลังสุดเอาบวบตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้าง drop ๆไปแบบชัดเจนเลยกับในช่วงท้าย ฤดูกาลนะครับ3เกมล่าสุดก็ลงทักแข้งมานะครับ เสียประตูให้กับแฟรงก์เฟิร์ต 3-1 นะครับเสียกับเวเดอร์เมเดน 3-0 นะครับเสียให้กับเสือเหลืองโนบูล 5-1 นะครับ3เกมล่าสุดเนี่ยเขาโดนยับเลยนะฮะจากในเรื่องของการเสียประตูนะครับ ซึ่งเอาบวกเองเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่ากันตามตารางคะแนนตอนนี้ไม่ได้มีลุ้นอะไรอยู่แล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าจะให้ลงให้ครบตามโปรแกรมแค่นั้นเองนะมึงจะยิงเท่าไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วกันนะขอลงเล่นครบตามโปรแกรมฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับก็คู่นี้นะครับก็เลยมองว่าราคาวันนี้นะครับหลายท่านอาจจะกลัวว่าเอ้ยแต่เก่งครับราคาเปิดต่อครึ่งควบ-5นะมันกดได้ไหมซึ่งราคาสูตรที่ผมไปเรียนจากช่องนั้นทีช่องนี้ทีเฮียคนนั้นบอกทีเฮียคนนั้นบอกทีเนี่ยนะฮะ บอกว่าต้องราคานี้ต้องราคานั้นนะครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับมันก็สามารถเอามาประกอบการตัดสินใจได้แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับโดยที่ว่าคู่นี้แข่งบอลยังชอบทางด้านสตุตการ์ดอยู่นะครับก็ขอเลือกเชียร์แล้วกันนะขออยู่ฝั่งทางด้านสตุตการ์ดดีกว่ามองว่าสตุตการ์ดน่าจะเหมาะสมกว่านะครับประมาณนั้นนะฮะอ่ะก็เป็นทัศนะคู่แรกของเรานะครับเราไปดูคู่ที่2กันต่อนะสำหรับคู่ที่2ของเราในค่ำคืนนี้ครับเป็นการเจอกันของคู่ระหว่างโฟซิโนเน่เจอกับทางด้านอินเตอร์มิลานทัพงูใหญ่นะครับก็ ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับขอพูดตามหน้าเสือเลยนะฮะค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับก็ฟอร์มภาพรวมนะครับจากตารางคะแนนนู่นนี่นั่นของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับจากตารางคะแนนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะการันตีได้ถึง 80-90% อยู่แล้วนะครับในเรื่องของ การลงท้าแข่งในช่วงที่ผ่านมาแล้วทำฟอร์มหน้าเสือได้ค่อนข้างดีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะค่ำคืนนี้อินเตอร์มิลานกับเรทราคาที่เปิดมาก็น่าจะเดินหน้านะครับเก็บสถิติเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าตารางคะแนนเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วยังไงก็เป็นแชมป์อยู่แล้วนะฮะราคาวันนี้เปิดต่อ1เม็ดไหลลงมาเป็นครึ่งควบครับราคาน้ำ-5นะครับ และราคาน้ำจ่าย-10นะครับให้กับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนนะครับราคาเสมอ4บาท20 3บาท30 3บาท60นะครับ สูง3เม็ดเลยนะฮะคู่นี้มันแตกต่างกันชัดเจนแต่เพียงแค่ว่า โฟติโนเว่เนี่ย ต้องการ3แต้มเพื่อให้หนีห่างนะครับ จากโซนตกชั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเป็นต้องเน้นนั่นเองนะครับสำหรับในรายของการลงท้าแข่งของฝั่งทางด้านทั้ง2ทีมนะครับ ผลงานความต่อเนื่องก็อินเตอร์มิลานก็ต่อเนื่องอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยนะครับหลุดพลาดท่าแค่2เกมเองนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมองโดยรวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มหน้าเสือรูปเกมในเรื่องของสภาพความพร้อมชุดตัวผู้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะจงใจนะครับให้เราได้เลือกเชียร์เลือกจิ้มเลือกทุนอินเตอร์ยังมองว่ายังเดินหน้าเก็บสถิติไร้พ่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นทัศนะ2คู่4ทีมในค่ำคืนนี้กดราคาไหนดีนะครับก็แนะนำให้กดที่ราคาต่อครึ่งควบไปก่อนนะครับลุ้นกินครึ่งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่านะฮะคู่นี้จบกัน 2-0 ก็กินเต็มฝักเต็มข้อได้เลยนะฮะประมาณนั้นนะครับไม่ต้องรอนะฮะสำหรับคู่นี้นะอ่ะประมาณนั้นนะฮะก็เชียร์ไปแล้วกันนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP กับตะเข่งบอลนะครับก็ให้ท่าน @kh168 เข้ามานะครับเป็นไลน์ของตะเข่งบอลแล้วก็เป็นการติดต่อนะครับในเรื่องของข้อมูลแนวทางนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอท่านโชคดีครับแล้วเดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม